สบายดี สบายดี พี่น้องป้องปายชาวยูทูบทั้งในและต่างประเทศเนาะ สบายดี มื้อนี้ก็จะมารีวิวแหนมเนืองเนาะ จะซื้อไปฝากพี่น้องเนาะ ฝากยนต์เนาะ แต่ว่าไปฝากบ่ทัน ก็เลยว่ามากินเองเนาะ ฮ้านแหนมเนืองตัวนี้ค่ะ จะอยู่ใกล้ๆ สนามบินเนาะ ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวต่างประเทศอยากจะซื้อไปกลับไปกินที่บ้านก็สามารถซื้อได้นะทุกคนเนาะ ถ้าขี่ยนต์กลับหั้นนะ มันจะบ่บูดบ่เน่าบ่เสียง่ายเลยนะทุกคน นี่ มีแต่เฮาไปซื้ออันข้าวปุ้นตื่ม ฮ้านนี้เพิ่นแพ็คอย่างดีเลยนะทุกคน ฮ้านนี้ใกล้ๆ สนามบินน่ะ เพิ่นเปิดแต่ 7 โมงเช้าทุกวัน เนี่ย มีข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนน่ะ เนี่ย หนึ่งถุง แล้วก็นี่แหนมเนือง แหนมเนือง อันนี้ก็คือน้ำแจ่วเนาะ น้ำแจ่ว สองถุงเลยน้ำแจ่วนะทุกคนนี่ สองถุงเลย เนี่ย สองถุงแพ็คอย่างดีเลยนี่ ผักนี่ เบิ่งดูนี่ แพ็คอย่างดีเลยนี่ ผัก วันนี้น่ะเข้าวันที่ 4 แล้วนะทุกคน นี่ที่ซื้อมานี่ ดูนะ ผักนะมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็ผักเนาะ ผักเครื่องเคียง แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ ใบเมี่ยง ใบเมี่ยง มีใบเมี่ยงให้ด้วยนี่ นี่ ใบเมี่ยงเนี่ย ใบเมี่ยงนี่จุ่มน้ำก่อนนะทุกคนเด้อ จุ่มน้ำก่อน เอาน้ำใส่ถ้วยมาจุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยกินเนี่ย ใบเมี่ยง นี่เป็นเครื่องเคียงมันเนี่ย เครื่องเคียงนี่ยังดีอยู่เลย นี่ยังสดอยู่เลยนี่ เข้าตู้เย็นไว้เนี่ย นี่ เข้าตู้เย็นไว้นี่ นี่ มีแค่ขนมจีนน่ะที่มันแข็งที่เราเข้าตู้เย็นไว้ แต่ถ้าเราซื้อกลับไปมันก็ไม่แข็งนะ เพราะว่าอันนี้ซื้อมาแล้วไม่ได้ผากไปเลย ซื้อมาสามชุด ซื้อมาสามชุด นี่เป็นชุดสุดท้าย ชุดที่ 3 ที่จะกินอยู่ที่บ้านนี่ เพราะว่าผากยนต์ไม่ทันนี่ นี่กล่องเขานะ ผากยนต์บ่ทันเนาะ แล้วก็เลยจะเอามากินเองนะ ดูเขาห่ออย่างดีนะร้านนี้นะ ไอ้เจด ไอ้เจด ดูเขาห่ออย่างดีเลยนี่ อันนี้นะมันเป็นแบบว่าเป็นใส่นะ ไปให้ผักมันชุ่มน้ำตลอดนะทุกคน เห็นปะ เห็นปะ นี่ ให้ผักมันชุ่มน้ำตลอด ดูดิ ผักยังดีอยู่เลยนี่ นี่ ผักยังดีอยู่เลยทุกคนนี่ นี่ ผักก็ให้อย่างเยอะนะ อย่างเยอะนะนี่ นี่มันเป็นผ้าแบบ ผ้าชุบน้ำอ่ะ เออ นี่ร้านนี้ห่อดีมากเลยนี่ ร้านอยู่ตรงข้าม อยู่ใกล้ๆ สนามบินวัดไตเด้อ ใครที่ต้องการอยากเอาไปกินแบบ หรือว่าพี่น้องชาวไทยอยากเอาไปกินที่กรุงเทพอะนะ นี่ซื้อร้านนี่ แหนมเนืองสีหอมนี่เนาะ นี่ แล้วก็มีนี่เบอร์โทรนี่ เบอร์โทรแล้วก็สแกน QR code หรือว่าจะโทรมานี่ โทรมาแล้วให้เขาไปฝากให้ก็ได้เด้อ โทรมาแล้วให้เขาไปฝากให้ก็ได้ ก็โอนเงินให้เขา ก็ได้ น่าจะได้นะ แต่ก็ไม่เคยโทรให้เขาไปฝากให้สักครั้งนะ แต่ก็น่าจะได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินพอดี นี่นะแหนมเนืองนี่ ชุดนี้ประมาณ 200,000 กว่ากีบ 200,000 กว่ากีบ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเท่าไหร่วะ 200,000 กว่ากีบ เดี๋ยวนี้ 1,000 700,000 1,000 บาทต่อ 700,000 1,000 บาทต่อ 700,000 มาคิดเป็นเงินบาทดูนะ ลองคิดเป็น 340 เนาะ คูณให้เรทเงินตอนนี้ 710 เท่ากับ 241,000 ประมาณเกือบเกือบ 350 บาทเศษๆ เกือบเกือบ 350 บาทน่ะ 200,000 ประมาณ 250,000 น่ะ ชุดหนึ่งอ่ะ 250,000 แต่ถ้า 350 โอ้ ไม่ถึง 350 ประมาณ 355 บาท อ่ะ 355 บาท ประมาณนี้ เศษๆหน่อยๆ เกือบเกือบประมาณนี้เนาะ 300 กว่าบาทเนาะ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งกับ 300 กว่าบาท 355 บาท นี่ได้เยอะนะ แหนมเนืองนี่ นี่ หนึ่ง ได้กี่ไม้ สอง สี่ หก แปด 10 อันนี้ลืมบอกไปคือชุดใหญ่เด้อ อันนี้คือชุดใหญ่ มีชุดน้อยกับชุดใหญ่ อันนี้คือชุดใหญ่ ชุดใหญ่คือ 200,000 250,000 50 60 นี่แหละ จำไม่ได้แล้ว ประมาณนี้แหละ ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 300 กว่าบาทเองทุกคน ใครจะซื้อแบบแวะซื้อเลยก่อนจะขึ้นยนต์กลับกรุงเทพนะ แวะซื้อเลยร้านนี้ แต่ต้องไปก่อนจะไปถึงยนต์ประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อ เพราะว่าเผื่อเขาแพ็คเผื่ออะไร หรือโทรไปก่อนก็ได้เนาะ โทรให้เขาแพ็ครอ โทรให้เขาแพ็ครอ เราไปถึงเราก็รับเอาเลยนะ เราไปถึงเราก็รับเอาเลยก็ได้ แต่โทรให้เขาแพ็คไว้ให้เราก่อน เบอร์โทรให้ไปแล้วนะ อยู่ข้างกล่อง ไม่อยากโปรโมทมาก เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเงินค่าโปรโมท <laughs> เขาไม่ได้จ่ายเงินค่าโปรโมทให้เรา แค่เห็นว่าฮ้านนี่นะ เพิ่นแพ็คดีนะ แพ็คดีทำดีนะ ก็เลยอยากจะให้ ทุกคนช่วยอุดหนุนเนาะ หรือทุกคนที่อยากกินนะ จะได้รู้ลู่ทางซื้อกิน สำหรับคนที่อยากกินนั่นแหละ ง่ายๆ นี่นะ ซอยได้เยอะเลยนี่ทุกคน นี่นะ เดี๋ยวขอปรับกล้องปิ๊บ นี่ ซอยได้ตั้งเยอะนี่ มาซอยเป็นแบบนี้ มาซอยเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ยังหอมอยู่เลยนี่ 4 วันแล้ว ยังหอมอยู่เลย ไม่บูดไม่เสียนะเนี่ย เขาแพ็คดีไง ร้านนี้เขาแพ็คดี ชื่นชมเลยนะ ร้านนี้อ่ะ ถือว่าอินเตอร์เลยนะ ร้านนี้นะ เขาแพ็คคงแพ็คของ ชื่นชมเลย ปกติร้านที่ลาวไม่ค่อยแพ็คของดีขนาดนี้ นี่ ดูดิ กินได้ประมาณ 5 6 7 คนเลยนะ เนี่ย ชุดใหญ่ชุดหนึ่งเนี่ย ซื้อกลับไปกินที่กรุงเทพเนี่ย เรียกพี่เรียกญาติเรียกน้องมาพันกินด้วยกันคุยกันนี่สนุกเลย นี่แล้วก็อันนี้เครื่องเคียงนี่เนาะ เครื่องเคียงเราก็เอามาซอยก่อน อันนี้เป็นพริก เป็นพริกกับกระเทียมเนาะ อันนี้มันอยู่ในตู้เย็นแล้วมันก็ประมาณนี้เนาะ 4 วันเนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน เจ็ด เอากระทงเด็กร้านไปแล้ว นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียง ถ้าคนชอบกัดพริกก็กัดใส่เลยเนาะ อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมก็ใส่เป็นฝานเป็นฝานแบบนี้เนาะ เนี่ย เท่าไรสิกินให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวจะกินให้ดู นี่ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็เป็น กล้วย กล้วยน้ำกล้วยตานีอ่ะกล้วยตานี เราก็มาตัดเอานี่ออกก่อน เห็นไหม อันนี้ก็คือเครื่องเคียงมันอ่ะ เนี่ยนะ นี่แหนมเนืองแหนมเนืองแหนมเนือง เอามาซอยครึ่งหนึ่ง มันจะแก่เกินนะกล้วยแก่เกิน
โอ
แต่ว่าบางคนก็ชอบ
้บ่ได้แพ้มันคือเก่า บอกเอาแต่8,000เอาแต่8,000บ่มีเงินมีเงินแต่
ขาย
เขาสิขายให้เจ้า10เมื่อไรเจ้าสิเอามาให้ เละ
เดี๋ยวมาใส่แถวนี้ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกันเด้อ นี่เป็นแตงกวา แตงกวาเป็นเครื่องเคียงเนาะ เครื่องเคียงพัน นี่ แตงกวาแล้วก็หั่นเหมือนเดิม อันนี้สำหรับคนไม่เคยกินนะคนที่เคยกินก็รู้เลยแหละเนาะ
ก็บ่แพ้มันจักเทื่อโอ้ บอกเอาแต่8,000 8,000บ่มีเงิน
นี่เครื่องเคียง เครื่องเคียง แตงกวา อันนี้เป็นมะเฟือง มะเฟือง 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 กิน10คนก็ยังได้เลยนี่นะ ชุดนี้นะ ถ้าเป็นแบบคนในบ้านหลายคนเนาะ คนในบ้านแบบกินบ่หลายอะนะ กินบ่หลาย เป็นคนกินน้อยๆอะนะ ชุดหนึ่งนี่กินได้10คนหมด แค่ซื้อน้ำขนมจีนเพิ่ม ซื้อขนมจีนเพิ่ม เพราะว่าขนมจีนเขาให้มาก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะ นี่ ว่าชอบกินมะเฟือง เวลาใส่มะเฟืองแล้วมันอร่อยดี เมี่ยนเลยแน่โต๊ะค่ะ เมี่ยนเลยจัดเลยโต๊ะค่ะ ตอนนั้นขอสิเอาอันนี้ไปลง นี่ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ประมาณนี้เด้อทุกคน นี่เดี๋ยวไปกินกันบาทนี่ โอ้ยลืมแกะแจ่ว มาแกะแจ่วกันเนาะ แจ่ว น้ำจิ้ม เออ นี่เด็หมักเพชรมันข่อยหาอยู่นี่หมักเพชร แจ่ว น้ำจิ้ม2ถุง มีถั่วดิน แล้วก็มีพริก พริกให้ต่างหากนะ พริกนะ สำหรับคนที่ไม่บอกกินเผ็ดก็บ่ต้องใส่เนาะ แล้วก็ใส่อันนี้ไป
ไม่อยากกินเหรอ
ถั่วดิน
บักยังก่อน
ถั่วดินแล้วก็
บักยังปีใหม่ ซื้อมันอะไรก่อน
น้ำแจ่ว
ซื้อมันอะไร บักยัง บักเจ๊กมา
เออ มาว่าใกล้โทรศัพท์นี่แหละ นี่ใส่น้ำพริกมันลงไป คน แจ่ว มาไปกินแบบนี้เนาะ นี่ แหนมเนืองน้ำแจ่ว นี่ ขนมจีน ของ ขนมจีน แหนมเนือง อันนี้เป็นเครื่องเคียงเนาะเป็นกระเทียมพริกอันนี้เป็น กล้วย มะเฟืองมะแตงแล้วก็แผ่นเมี่ยงเนาะแผ่นเมี่ยง แผ่นเมี่ยงนี่ก็จะจุ่มน้ำก่อนเนาะจุ่มน้ำก่อน เป็นน้ำอุ่นก็ได้น้ำธรรมดาก็ได้น้ำเบียร์ก็ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นแจ่วเนาะ แจ่วแหนมเนือง อันนี้เป็นผักที่ให้เขาให้มาเลยนะนี่นะ มีผักเสริมลาวเนาะผักเสริมลาวผักสลัด ผักอีเลิศ อีเลิศเนาะทางไทยจะเรียกว่าใบชะพู อันนี้ผักอีหยังว่าอันนี้ น่าจะประมาณว่าเป็นผักอีฮีนบ่ทางลาวเอิ้นเนาะแล้วแต่ภาคเนาะบางภาคก็เอิ้นบ่คือกันอันนี้เป็นผักแพรวผักแพรวนี่บ่มักใส่แต่จะมาผักใส่แต่เป็น ผักเสริมเนาะ ผักเสริมเสริมฝรั่ง เสริมฝรั่งเสริมลาวเนาะเขาเอิ้นอันนี้เนาะ มา เริ่มกินกันเลยเนาะ มาเนาะนี่แผ่นเมี่ยงเอาแช่น้ำไว้ เปื่อยหมดเลย กินแบบนี้มันต้องใส่มือเนาะบ่ใส่มือกินน่ะบ่ได้ ไปอันมาดราม่าเรื่องใส่หมอกใส่มือน่ะ กินแบบนี้มันต้องใส่มือมันสิไปใส่บ่วงกินในอะไรนี่ นี่เนาะ ใส่ผักลงไปใส่แตง เฟืองกล้วย ตานี อันนี้สำหรับคนที่บ่เคยกินเนาะนี่ แล้วก็ขนมจีนขนมจีนอันนี้ซื้อมาใหม่เนาะเพราะว่าตัวนั้นมันใส่ตู้เย็นแล้วมันแข็งแล้วเนาะ นี่เนาะใส่แหนมเนืองเข้าไปอีกก็ได้นี่ นี่ นี่แล้วก็หวดน้ำแจ่ว ว้าแจ่วแหนมเนือง ใบเมี่ยง ใส่น้ำก่อน ชุบน้ำก่อนเนาะ ชุบน้ำก่อน ที่เนื้ออ่อนโพด นี่เนาะ ผักสลัด ใส่สลัด สลัด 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 ใส่ผักเสริม เนี่ยบ่มักกินกระเทียมเนาะ บ่มักกินกระเทียมเนี่ย กระเทียมมาใส่นิดนึงก็ได้ นี่มะเผ็ด กัด เนาะ มะเฟืองใส่เยอะๆ หาชอบ แหนมเนือง แหนมเนือง แล้วก็ ขนมจีน แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม ทีนี้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้ม อันนี้คือเขาให้มาในกล่องหมดเลยนะทุกคนเนี่ย เขาให้มาในกล่องหมดเลย บ่ได้ซื้อตื่มได้ผักน่ะ กินเป็น 10 คนก็ได้ อ่ะ คำสุดท้ายแล้ว กินหลายคำมันสิบ่ได้ตัดคลิป มันสิยืดสิยาวเนาะ อันนี้สำหรับผู้ที่บ่เคยกินเนาะ ผู้ที่บ่เคยกินก็บ่ฮู้อีหลีในเรื่องกินค่ะ เพราะว่ามีบางคนลงคลิปค่ะ กินทั้งอันนี้เลยนะ มันแข็ง แช่น้ำซะก่อนเนาะ แช่น้ำอุ่น แช่น้ำธรรมดา หรือน้ำเบียร์ก็ได้ แช่ก่อนเนาะ แช่ก่อน แช่ให้มันนิ่มก่อนก็ได้ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็จัดใส่เครื่องเคียงเข้าไป นี่เนาะ มะเฟืองนี่ใส่เยอะๆ เลย มะเฟืองนี่แซ่บ ใส่มะเฟืองหลายๆ นี่แซ่บเนาะ แต่ตัวเองนี่เป็นคนบ่มักปานใดกระเทียมนี่บ่ใส่ อันนี้ไว้ให้คนในบ้านกิน เจ้าหน่อยเสียงเพลงเข้าในคลิปนะ โอ้ย จะแม่นบ่จักความเนาะ อันนี้ก็ได้ น้อยหนึ่งก็บ่ได้ได้เด้ค่ะ ลิขสิทธิ์เด้ค่ะ กิน ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนเด้อบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า